ขายอะไรอ่ะ เกี๊ยวเหรอ
ขนมจีบไส้หมูค่ะ
เดี๋ยวลองชิมหน่อยไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย
โอ้ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ลูกค้า VIP
ตัดแสง ไม่ตัดเลย
ขนมจีบไส้หมู ว้าว กล่องละ20กินหมดไหม20 บาท
กินหมด
หิวข้าวไปเล่นมาหิวข้าว
ไม่ตัดแสงเลย
มีกี่ชิ้น20 บาทมีกี่ชิ้น6 ชิ้นเหรอ
อือ
อะไรบ้าง
เหลือแต่ถุงเล็กครับ
เดี๋ยวจะเลยเอาฝรั่งดีกว่า อะไรคนสวย
อร่อย
เดินสนุกไหมคะ
ร้อนจะทักมาน่ะเพื่อน
ครูอรพีเขา